เล่าเรื่องจริงเลยโกเดียง อันนี้อาตมาเล่ามาหลายวันแล้ว แต่ก็ต้องเล่าเพราะว่าโยมมาใหม่กันทุกวัน โกเดียงนี่เป็นคน อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์อยู่ หมู่บ้านใกล้วัดวัดคลองระนงอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ โกเดียงเนี่ยไปวัดร้านแกมีร้านขายของขายของทุกอย่างตั้งแต่ตะปูตัวหนึ่งจนถึงเครื่องก่อสร้าง ไปมีโรงสีด้วยเป็นเศรษฐีบ้านนอก โกเดียง เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีแต่โกเดียง เสียเสียอยู่อย่างหนึ่งโกเดียงจะไม่ชอบ จะไม่ชอบทำบุญสร้างกุศลแบบ แบบพุทธเรา อย่างวันพระเนี่ย ญาติโยมมาเต็มศาลาอย่างเงี้ยวิหารอย่างเงี้ย โยมก็เอาปิ่นโตมา เอากระชุใส่ข้าวมานั่นนั่นนี่ ปรากฏว่า โกเดียงไม่ไปแกถามลุงมักกะตายกว่าลุงมักกะตายก เอาอาหารมาทำไม ก็มาถวายพระสีเดียง ถวายแล้วได้อะไรก็ได้บุญสีเดียง ฝ่าย โกเดียงมันว่าอ้วไม่เชื่อพระไม่ใช่ไปรษณีย์มันว่าอย่างเงี้ย พระไม่ใช่ไปรษณีย์ลุงมักกะตายกอู้ไม่เชื่อ สู้ไหว้เจ้าไม่ไรว่าอย่างเงี้ยไหว้เจ้านี่กลับมาได้กินเนี่ยกลับมาได้กิน เป็นเป็ดเป็นไก่เป็น นั่นนี่ได้กินหมดขนมเข่งได้กินหมด เพราะว่าคนจีนเขาจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเขาก็จะเผากระดาษเงินกระดาษทองส่งไป ตอนที่ฝังศพ ลูกหลานก็จะไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้น ผลที่สุดมาวันหนึ่งลุงมัคคทายกตาย ลุงมัคคทายกตาย ปรากฏว่าลุงมัคคทายกตายเนี่ยไปซื้อโลงศพบ้านโกเดียงโกเดียงก็จำได้โอ้ลุงมัคคทายกตายซะแล้ว อยู่มาอีกต่อห้าวันศพลุงมัคคทายกยังฝากไว้วัด เพื่อรอการเผาเพราะศพทางภาคกลางเขาจะเก็บศพไว้หลายเดือนหลายปี รอลูกหลานพร้อมกับเผา ฝ่ายโกเดียง อีกห้าวันต่อมาโกเดียงตายอีก โกเดียงตายในห้องน้ำไปลื่นล้มในห้องน้ำประคำ ภรรยาของโกเดียงเนี่ยเป็นคนอุตรดิตถ์ พอโกเดียงตาย ตอนที่วิญญาณแกออกจากร่างเนี่ยมีคนนุ่ง ผ้าตองผ้าสีแดงเนี่ย จูงแขนโกเดียง ซ้ายขวามีคนนำไป มีคนนำไปนำหน้าไป ปรากฏว่า โกเดียงร้องให้ประคำช่วยเห็นบริวารคนที่ทำงานเนี่ยให้ช่วย ปรากฏว่าไม่มีใครได้ยินโกเดียงสักคนเพราะมันอยู่คนละโลกแล้ว โกเดียงก็ถูกเขานำไป พอเขานำไปสถานที่หนึ่งเขาก็ไปเห็นคือให้ไปเห็นสวรรค์ก่อน ที่สวรรค์ที่ เทวดาอยู่น่ะแกโกเดียงตอนนั้นแกตายกลับมากลับมาฟื้นเนาะ แกมาเล่าให้ฟังเลยว่า โลกของสวรรค์น่ะเย็นสงบพอดีพอดีไม่ร้อน ไม่ร้อน และไม่หนาวอากาศพอดีพอดี ไม่มีกลางคืนสว่างแจ้ง แล้วก็ แต่ละหลังเนี่ยเหมือนบ้านคนเหมือนบ้านจัดสรรนี่แหละถ้าชั้นต่ำนะ ที่แกไปเห็นนะชั้นต่ำเหมือนบ้านเป็นหลัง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 อยู่ ชั้นจาตุเป็นหลังเนี่ย ก็จะมีบ้านคนอยู่เป็นหลัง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 คนเดียวอยู่คนเดียวไม่อยู่สองคนไม่มี คนเดียว ปรากฏว่า พาไปดูที่รู้จักก็มีแล้วคนในอำเภอชุมแสงก็มีแกบอก ที่แกตายไปแล้วเนี่ยแกจำได้หลังจากนั้น จน ผ่านไปถึงนรกไปเห็นคนแออัดยัดเยียดอยู่ในนรกถูกไฟเผาถูกทนทรมาน ต่างๆนานา แกก็จำทั้งสองภาพสวรรค์นั้นนรกนั้นได้ที่ร้อนที่เย็นอย่างคุณโยมไพศาลบอกที่ร้อนที่เย็น หลังจากนั้น ก็มาถึงที่ตัดสินเป็นศาลา เก้าห้อง ถ้าศาลาที่เขาไปตัดสินมนุษย์นี่นะที่ตายไปนี่นะ คนที่อย่างสมมติโยมเราตายกันไปเนี่ยที่คนเฒ่าคนแก่มักจะบอกว่าศาลาเก้าห้องนี่นะ มันจะมีเก้าห้อง มันจะมีศาลาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แต่ศาลาที่โยมนั่งนี่เป็นศาลาสิบหกชั้นสิบหกห้องนี่ที่ที่โยมนั่งนี่อาตมาสร้างตามชื่อนี่ ตามชื่อนี่ เนี่ยจนถึงอาการนิฐานนั่นแหละ ซึ่งลักษณะศาลาบนสวรรค์ที่เทวดาศาลาสุธรรมาเนี่ยศาลาสิบสิบหกห้อง ฟังธรรม ในศาลาสุธรรมานางสุชาดาถวายช่อฟ้า ในศาลาของสวงสวรรค์นั้นเลยชื่อว่าศาลาสุธรรมาเป็นศาลาห้อง แต่ส่วนศาลาที่ตัดสินกันเนี่ยมีอยู่แค่เก้าห้อง ทีนี้แถวคนที่นั่งเนี่ยโยม แถวคนที่นั่งเนี่ยมันจะเรียงแถวกันเป็นนั่งอย่างสมมติเสื่อผืนนี้ เป็นของคนที่ มีกองขี้เถ้าอยู่ข้างๆหมดโยม ไม่มีอาหารไม่มีปิ่นโตแต่แถวคนที่อย่าง ที่มีบุญที่ได้ถวายอาหารเนี่ยจะเป็นปิ่นโตเรียงกันไป มีปิ่นโตเรียงกันไปแล้วก็ มี กองข้าวกองข้าวหุงกองข้าวสุกเนี่ย สุกหอมกรุ่นโยม ควันลอยออกด้วยอำนาจของบุญเป็นของทิพย์ไปแล้ว โกเดียงไปถึงปุ๊บแกไปอยู่แถวที่มี ลุงมกทายกซึ่งนั่งอยู่อยู่แถวอีกข้างที่มีปิ่นโตวางเรียงกัน แกเหลียวไปเห็นโกเดียง โกเดียงก็เหลียวมาเห็นลุงมกทายกก็เลยพูดอ้าวเดียงเลือกออกมาด้วยหรือ อ้าวลุงมกทายกเลือกตายไปแล้วนี่ วันนั้นเลือกไปซื้อลูกหลานไปซื้อลงศพผมผมจำได้นะ ทีนี้โกเดียงมันเห็น มันเห็น ที่แถวลุงมกทายกมีปิ่นโตวางมีอาหารข้าวกองวางอย่างโยมถวายนี่แหละกล้วยเกยเนี่ยเป็น เหลืองอลามมีแต่ดอกไม้เนี่ย ฝ่าย โกเดียงไม่มีอะไรสักอย่างมีแต่กองขี้เถ้า พอที่สุด โกเดียงก็หิวน้ำมันว่าลุงมกทายกพวกหิวน้ำขอกินน้ำหน่อยเถอะ มันก็คลานไปหาจะไปหยิบเอาน้ำของโกเดียงเออไปของของลุงมกทายก ลุงมกทายกพูดว่าเลี้ยง ของเนี่ยมันเป็นของใครของมันหรือเอาไม่ได้หรอก ฝ่ายโกเดียงว่าโอ้ยอ้วไม่เชื่อเอาไหมนั่นเลือกหยิบเอาดิ โกเดียงไปหยิบ พอจับไปที่ขวดน้ำ เหมือนไฟช็อตไฟดูดเลยโยม ถอนมือออกมาอย่างเร็วรี่เลย เอาไม่ได้ ลุงมัคคทายกเทใส่ให้มือจะเอากิน น้ำหายไปเลยโยม ไม่มีเลย เอาไม่ได้นี่แหละของใครของมันโยมสร้างโยมก็ได้โยมไม่สร้างโยมก็ไม่ได้ ผลที่สุด โกเดียงเขามาถึงตอนที่เขาตัดสินเขาก็เรียกชื่อโกเดียงเข้าไป ในหนังสือบอกเปิดหนังสือ มันจะมีสาม อย่างโยมไพศาลที่ไปเห็นมาเนี่ยโยมไพศาลบอกว่า พวกที่ทำบุญเยอะ สร้างกุศลโดยมีเจตนาบริสุทธิ์จะถูกจดไว้ในสุพรรณบัตร บัตรทอง เขาเรียกว่า ในหนังสือจะจดไว้ในแผ่นแผ่นเงินแผ่นทองถัดลงมาก็แผ่นเงิน อันดับหนึ่งก็แผ่นทองแล้วแผ่นเงินและถัดมาก็หนังหมา เนี่ยที่ว่าจดอยู่ในบัญชีหนังหมาหนังหมามีจริงนะโยมไม่ได้มาโกหกกันนะ อันเรื่องเนี้ย หนังหมาเปิดดูทั้งสามไม่มีบุญของโกเดี้ยงไม่มีเลย โอ้นายนี่ ไม่มีบุญเลยโกเดี้ยงสะดุ้งโหยงเลย ไม่มีบุญได้สร้างแต่เป็นคนใจดีคนนี้แล้ว ยมทูตบอกท่านพญายมพูดกันแบบเนี้ย ตอนนี้นายเดี้ยงมันยังไม่ตายพระเจ้าพระเจ้าค่ะ ไอ้คนที่ตายเนี่ยเป็นคนจังหวัดชัยนาท เอ้างั้นก็เอาคนมาผิดสิเนี่ย คือเขาที่ที่ไม่ใช่ว่าพญายมจะลืมเขาจะสร้างให้คนเนี่ย รู้จักบาปบุญเนี่ยให้คนที่ตายกลับมาบอก เมื่อฟื้นคืนชีวิตให้บอกมนุษย์โลกให้สร้างสมรีบสร้างสมความดีเสียแต่เนิ่นๆจะได้ไม่กินแหนงในปรโลกไงไม่ใช่ว่าพญายมลืมหรอก เขา เขา ต้องการให้คนเนี่ยได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ฝ่ายโกเดียง พอถูกเปิดว่ายังไม่ถึงชีวิตขั้นตายเนี่ย พญายมบอกว่าให้รีบเอาวิญญาณไปส่งเดี๋ยวร่างมันจะเน่า ตอนที่พญายมเอา วิญญาณโกเดียงมาเนี่ยจูงแขนโกเดียงวิ่งอย่างรวดเร็ววิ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 ว มาถึงสระหนองใหญ่เหมือนกับหม้อแกงเราเนี่ยใบใจใหญ่มาก มีโครงกระดูกกับ มีโครงกระดูกกับน้ำน้ำนี่เน่าเหม็นก็คือธาตุทั้งสองนี่แหละธาตุดินธาตุน้ำขอโยมอย่าได้ติดขันเราเนี่ยอาการธาตุดินยี่สิบเอ็ดธาตุน้ำสิบสองเนี่ย คือของเน่าก็คือตัวนี่แหละหนองนี่แหละ เราต้องได้ร่างมาจากของเน่า คือธาตุดินกับธาตุน้ำเป็นหนองน้ำทีนี้โกเดียงมันหิวน้ำอยู่แล้ว มันก็พูดกับท่านพญายมว่าท่านผมขอกินน้ำหน่อยได้ไหม ผมหิว มันไม่มีที่กินอ่ะโยม เอ้างั้นก็ตามใจมันก็ลงก็ก้มหน้า ลงไปในหนองบ่อปูนซีเมนต์นั่นแหละ ก็จะไปวักเอาน้ำมากินน้ำก็เหม็น พอพอวักเอาน้ำมาตอนนั้นพญายมก็ผลักมันลงเลย ผลักนายเดี้ยงลงในหนองน้ำซุ่ม วิญญาณก็ ลงมาจุติ กลับมาร่างในโลงศพที่วัดคลองระนง ซึ่งประมาณบ่ายสองโมงแล้ว เที่ยงวันเขาเลี้ยงพระเสร็จไปเหลือคนไม่กี่คนอยู่ที่ศาลามีพระคำเมียแกกับ สัปเหร่อสองคนอีกนั่นก็เป็นญาติใกล้ชิด ลมมันกระตุกนี่กุกกักกุกกักก็ นึกว่าผีหลอกกันเปิดดู โกเดียงนอนเปิดหน้าดู ตาพับขยิบขยิบ พูดออกมาเครือๆว่าฉันหิวน้ำ ฉันหิวน้ำขอกินน้ำหน่อย เขาก็ยกเอาศพลงมา ก็มากลางศาลาวัดนั่นแหละก็ให้กินน้ำมัดตาสังแก้ออกหมด พอแก้ออกหมดก็เลยดีขึ้น มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังตั้งแต่วันนั้นมาโกเดียงเลิกเลย ไม่ไหว้เจ้าไม่ไหว้อะไรเลยรีบสั่งบุญกุศล พระเณรเรียนหนังสือหนังหาวัดคลองระนงแกจะช่วยเป็นอุปถากหมด พระเณรจะฉันเพลยังไงจะนี่แกจะทำอย่างนี้หมด เพราะนั่นน่ะโยมเอ๋ย ชีวิตคนเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้ว่าจะเกิดมีเกิดจนแต่เราเลือกทำได้ตอนนี้เรามีชีวิตโยมเลือกทำเอา พอถึงวิสุทธิมรรค เกือบจบแล้ว เกือบ